เอาครับ มื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งวิธีการรักษาทุเรียนต้นเน่านะครับ ขั้นแรกเนาะครับ ก่อนที่ขูด ให้มันเห็นหม้องมันเน่านะครับ เราต้องกวาดโคนออกให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเราก็สิขูดเปลือกมันแนวนี้เนาะครับ แล้วเราก็สิเก็บใส่กระสอบไปเผานะครับ สิบ่เอาทิ้งไว้ตามโคนนะครับ นี่ครับหม้องมันเน่านะครับ เราก็สิขูดแล้วเราก็สิทายานะครับ ขูดจนมันเห็นเนื้อมันนะครับ ก็บ่ต้องเอาเข้าลึกนะครับ นี่ครับคันคันเน่ามันสิเป็นแนวนี้ครับนี่ จั่งซี้ครับ เราสิขูดจนกว่ามันสิเห็นเนื้อดีนะครับกะว่ามันเน่าอยู่ซื่อนี้นะครับ เราก็สิขูดออกมาส่ำนี้เนาะครับ เพราะว่าบ่ให้มันลามบ่ให้มันลามมานี้นะครับ สำหรับคนที่บ่จักว่าต้นเน่าเป็นแนวใดนะครับก็ เราตื่นยามเช้าแต่ดึกดึกนะครับ ตื่นมาแล้วเราก็ย่างเบิ่งนะครับ มันสิมีน้ำไหลออกมาเลยครับ ตามต้นทุเรียนนะครับ นั่นล่ะครับต้นเน่าสิเป็นแนวนั้นล่ะครับ ก็สิมาบอกวิธีการรักษานะครับมื้อนี้ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดนะครับ ครับเอาขึ้นมาฮอดพี้นะครับ นี่ครับเน่าขึ้นจนฮอดพี้เลยครับ คันมันลามครับ ตัวนี้กำลังนะครับกำลังเริ่มสิเน่านะครับ ขูดไปแล้วครับ ถือมือเดียวมันก็สิช้าแหน่นะครับ เบิ่งยาวยาวโลดเด้อครับ สำหรับคนที่บ่รู้นะครับ แต่สำหรับคนที่รู้ก็ ก็รู้เนาะครับ บอกแต่คนบ่รู้เนาะครับ แต่ละสวนนี่จะสิรักษาบ่คือกันเนาะครับเนาะ แต่ละสวนนี่ครับสิใช้ยาคนละแบบครับ ก็สิใช้ยาคนละแบบกันนะครับ มันบ่มีสูตรตายตัวนะครับ ของพวกนี้ครับ ก็ บางทีก็เน่าลงฮอดโคนเลยนะครับ ฮอดเหง้ามันนะครับ เราก็รักษาเนาะครับ ถ้าบ่รักษาก็ปลูกใหม่ก็ห้าหกปีนะครับ จั่งสิได้เก็บผลผลิต นี่ครับ หม้องเน่าก็สิหม้องนี้เนาะครับ เน่าหลายนะครับ มันก็สิลามไปเรื่อยเรื่อยนะครับ จากจุดน้อยน้อยครับ ลามลามไปเรื่อย บัดนี้ก็สิ เราก็สิ เราก็สิเอามีดมาสับเด้อครับบัดนี้เด้อ ขี้มันนี่อย่าลืมเก็บไปถิ้มเด้อครับเด้อนี่นะครับ เอาไปเผาไฟเนาะครับ ถ้าเราบ่ไปเผามันก็สิ นี่แหละครับ มันก็สิเน่าอีกเนาะครับ เพราะว่ามันก็ส่ำว่ามีเชื้อราอยู่ในนี้เนาะครับ ต้องเก็บไปเผานำเนาะครับ แล้วเราก็สิสับเด้อครับเด้อ สับจั่งซี้ บ่ต้องสับเข้าลึกครับ สับส่ำยามันซึมเข้าได้เนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าสิสับสิเอาเป็นเอาตายเนาะครับเนาะ สับจนฮอดแก่นมันครับ บ่แม่นนะครับ ต้องสับส่ำพอเจาะเจาะส่ำพอยามันซึมเข้าไปได้เนาะครับ ตัวนี้ก็เน่าอีกบ่นี่ครับ เดี๋ยวเด้อ อื้อ เน่าอีกอยู่บ่นี่ อืม โอ้ เห็นบ่ครับ จากเรารู้ว่าแต่นี้ขูดมาอีกลามมาอีกครับ โอ้ ถือกล้องมือเดียวมันก็สิบ่ถนัดหน่อยนะครับเด้อ ลงฮอดเหง้าแล้วมั้ง เราก็สิสับต่อนะครับ สับเฉพาะให้ยาซึมนะครับเด้อ บ่ต้องสับเข้าให้มันถึงแกนมันนะครับ ก็สิบ่ถนัดแหน่เนาะครับ ถือกล้องมือหนึ่ง ตัวนี้บ่ได้เน่าเนาะครับ เป็นรู รูเราฝังเข็มแล้วก็เอาปูนอัดไว้เนาะครับ ยามมาฝังเข็มนะครับ ทุเรียนต้องฝังเข็มนะครับ ทุกปีนะครับ เก็บลูกแล้วต้องฝังนะครับ ถ้าบ่ฝังก็สิเป็นโรคนะครับ ทุเรียนนี่เป็นโรคหลายนะครับ ทุเรียน ถ้าไผปลูกทุเรียนบ่เป็นโรคนี่ก็บ่แม่นทุเรียนแล้วเด้อครับเด้อ สับส่ำพอยามันซึมนะครับ อ้าย หาหยังน้อมาตั้งกล้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง หาหม้องวางกล้องก่อนเด้อครับจักคราว อ่า นี่เนาะครับ เอา หนีบใส่ไม้ สับให้มันทั่วเนาะครับเนาะ สิเอาถี่เอาห่างก็แล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะ เราบ่ต้องสับให้มันฮอดแกนมันนะครับเด้อ สับเฉพาะส่ำให้ยาซึมนะครับ ส่ำยาซึมเข้าเปลือกมันได้เนาะครับเนาะ รักษาต้นเน่าวิธีนี้ก็หายคือกันเนาะครับ ดีกว่าเราสิไปลอกเปลือกออกจนถึงแกนนะครับเด้อ เพื่อมันสิเปลือกมันสิหุ้มเนาะครับ โอ้ย หลายหลายปีนะครับ เฮ็ดแบบนี้เราก็หมั่นทายาเอาครับ เราสิก็สิบ่เสียเปลือกมันนำนะครับ สองมื้อก็ทายาเทื่อหนึ่งนะครับ สองมื้อเราก็มาทายาอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ดี ดีกว่าเราสิไป สับเปลือกมันออกจนถึงแกนมันครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะครับ ว่าถ้าเราสับเปลือก จนฮอดแกนมัน มันสิเป็นแบบใดนะครับ ลางสวนอาจสิบ่ได้รักษาแบบนี้นะครับ มันก็แล้วแต่บางสวนนะครับ บางสวนอาจสิบ่ได้มาสับจั่งซี้นะครับ บางคนก็ ปาดออกเลยนะครับกะว่ามันเน่า เน่าซื่อนี้นะครับ เขาก็สิปาดออกเลยครับ จนเห็นแกนเลยนะครับ เขา เขาบ่ได้มาสับจั่งซี้นะครับ แล้วแต่ลางสวนนะครับ นี่ก็สับแล้วแล้วนะครับ นี่นะครับ เบิ่งรอยเด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ คันมันลามลงเหงานะครับ เราก็ ขุดไว้จักหน่อยหนึ่งนะครับ บ่ต้องขุดลงลึกนะครับเด้อ ก็ยามเราทายาก็เทใส่นี้นำครับ ให้มันไหลลงมาครับ ก็สิซึมเข้าไปเองมันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอายาทาก่อนนะครับเด้อ พี่น้องเด้อ อ่ะ ต้องตั้งไว้ไกลๆนะครับ หาเนี่ยมาค้ำไว้ก่อนสัก เสียบขี้ดินนะ อย่างไงหลังเด้ นี่ครับ สำหรับ สำหรับยาที่ทานะครับ ก็ต้องใส่ฝาปิดปากนะครับ เพราะว่ามัน มันเหม็นนำนะครับ หนึ่งนะครับ กันทานี่ อย่าให้มันถือ อย่าให้มันเข้าตานะครับ เพราะว่ามัน มีแต่ยาล้วนๆนะครับ บ่ได้ผสมน้ำนะครับ มีแต่ยาอย่างเดียวนะครับ ก็สิอันตรายนะครับ ก็คือเข้าตานะครับ ก็เผาล้างเด้อครับ สำหรับที่ ผมก็สิทานะครับ เดี๋ยวสิบอกด้วยครับว่ามียาตัวใดแหน่เนาะครับเนาะ ผสมนี่ครับก็สิตัวนี้ก็สิผสมน้ำมันเครื่องนะครับ ผสมน้ำมันเครื่องครับ นี่นะครับมันก็สีดำๆเนี่ยนี่ครับ ทาไปโลดนะครับอย่าว่า มันก็ ทาไปหลายๆโลดครับให้มันไหลโลดครับอย่าไปเสียดายยานะครับ ใครกว่าต้นทุเรียนเราตายนะครับเนาะเพื่อสิปลูกได้ ห้าหกปีครับ เพื่อสิปลูกใหญ่นะครับ ทาไปเลยครับสองมื้อก็ทาเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ผมก็อาจสิถ่ายบ่อันนั้นปานใดนะครับเพราะว่า ก็มือใหม่หัดถ่ายคือกันนะครับเนาะ ทาไปเลยนะครับ สำหรับนี้เราก็ให้มันไหลลงไปเลยนะครับเด้อ ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวสิ บอกดอก เดี๋ยวสิบอกนะครับว่า ใส่ยาตัวใดแน่นะครับเด้อ ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ เห็นบ่ครับมันก็สิไหลลงไปซึมไปจั่งซี้ ลงดินนะครับ มันก็สิดูดสิซึมเอาเองมันนะครับ ก็สิบอกอีกวิธีนะครับ ถ้าไผฉีดยาทุเรียนนะครับ ฉีดใบ ฉีดใบฉีดลูกครับเวลาเห็น แผลคือจั่งซี้นะครับเราก็ เราฉีดใส่โลดเด้อครับ ก็ช่วยๆมัน มันก็ช่วยรักษาได้คือกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นยาคือกันครับ ถึงอาจสิบ่คนละแบบก็ มันก็ ช่วยได้อยู่นะครับ เฒ่าแก่ผมเพิ่นก็บอกยามฉีดยาก็ฉีดใส่เลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็แล้วแล้วเนาะครับ มีต้นเดียวครับเน่า บาดเราก็สิมาเก็บ ขี้มันไปเผาเนาะครับ ที่เราขูดออกมานะครับ นี่ครับ นี่นะครับสองมือทาเทื่อหนึ่งนะครับ ถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ ก็เว้าส่ำที่รู้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ต้นที่สับ ถึงแก่นมันนะครับ มันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ คันเราสับถึงแกนมันครับ มันก็สิ บ่หุ้ม บ่หุ้มง่ายนะครับ หลายปีครับ เป็นสิบปีก็บ่หุ้มดอกครับแนวนี้ครับ สู้เอาเราสับเอาดีกว่านะครับ ไคกว่าเราสิไปปาดแนวนี้ครับ ช่วงนี้ทุเรียนก็ กำลัง มีตาดอกออกมานะครับ นี่ครับ ก็มีบ่หลายนะครับ ก็เลยเอาแต่อันนั้นนะครับ นี่แหละครับ สองมือทาเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ดอกมันก็ พอมีเนาะครับเนาะ มันก็ยังออกบ่ทันหลายครับ ฝนตกมาใส่นะครับ จั่งว่ามัน จั่งว่ามันบ่ออกเนาะครับ ฝนตกมาใส่ครับ ว่าหั้นฝนตกมาครับ เลยดอกบ่ออกเลยครับ บ่ขาวเลยครับ ยังแดงแดงอยู่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปเด้อครับเด้อ อันว่ายามียาอิหยังแหน่นะครับ ยามียาตัวใดแหน่นะครับ ผสม ย้ำบอกอีกเทื่อนึงนะครับก็ สองมื้อนะครับ ทาเทื่อหนึ่ง สองมื้อเทื่อ สองมื้อเทื่อนะครับเด้อ อาจสิบ่หายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ ช่วยได้ครับ มันก็หายอยู่นะครับ มันสิแห้งเองมันครับ ซุมตัวมันเน่าเนาะครับ ก็ทาไปเรื่อยเรื่อยรักษาไปเรื่อยมันก็แห้งเองมันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รอเบิ่งคลิปหน้านะครับว่า ยา ผสมตัวใดแหน่นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปนะครับ ตัวนี้ก็สิขออนุญาต เก็บขี้ไปเผาแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิป ต่อไปอีกนะครับ